สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะ แล้วก็รีวิวนะฮะสำหรับ Honda Giorno 125 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ แต่ว่า เนื้อสีรถนี่จะออกสีฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะในรุ่น Giorno 125 นะครับ ก็จะเป็นตัว CBS นะฮะหรือว่าตัว Combine Brake นะครับนี่ฮะ สำหรับตัว Combine Brake นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะก็จะมีสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ สีขาวนะครับ สีเหลืองแล้วก็ สีเขียวนะครับ แล้วก็ทำมาทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะเป็นตัว ABS กับตัว CBS ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของราคานะฮะสำหรับราคาตัว CBS ตัวนี้ก็อยู่ที่ 67,900 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะเนื้อสีก็จะออกโทนฟ้าๆนิดๆนะครับ ถ้าตัว ABS นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ ปลอกเร่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผ้าเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ เบรกหน้านะฮะ เบรกหน้าก็ตัว ABS ปั๊มดิสก็จะเป็นแบบ2 pot แล้วก็จะมี ABS นะครับ ส่วนราคาตัว ABS ก็ 72,900 นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว Combine Brake นะฮะหรือว่าตัว CBS ก็ 67,900 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Giorno 125 นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะฮะ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะตัวนี้เครื่อง 4 วาล์วนะฮะสำหรับ Honda Giorno นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 53.5 นะครับ แล้วก็ ช่วงชักนี่ 55.5 นะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะฮะเนี่ยรถผลิตวันที่ 18 ตุลานะครับ 2567 นะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่4สีนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็ถือว่าประหยัดนะฮะประหยัดน้ำมันได้ถึง 52.6 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะเวลาเปิด เนี่ยถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะครับ ถังใหญ่นะถังไปอยู่ข้างหน้านะฮะทำให้ ยูบอกใหญ่นะใส่ของได้เยอะ ตัวนี้ก็จุของได้ประมาณ 30 ลิตรนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีที่ชาร์จด้วยนะฮะสำหรับ จีออโน่ 125 นี่ฮะก็ซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทด้วย smart key หรือว่ารีโมทนะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นระบบไมล์นะไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ สวยงามเลยนะก็มีให้เลือกอยู่ 4 สีนะก็จะมีสีน้ำเงินนะครับสีขาว สีเหลืองนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับสำหรับตัว CBS นะครับราคาก็ 67,900 บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สวยนะฮะสีนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดยางนี่จะเป็นขอบ 12 นิ้วหน้าหลังนะข้างหน้าก็จะ ขนาดยาง 100/90 ขอบ 12 นิ้วนะส่วนข้างหลังก็ 110 นะฮะ ทับ 90 ขอบ 12 นิ้วนะฮะยางนอกก็ใช้ของดูโรนะฮะ ส่วนระบบไฟนะฮะไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่ 118 กิโลนะครับสำหรับ Honda จีออโน่ 125 นะฮะตัว CBS นะครับ สีน้ำเงินดำนะฮะแต่ว่าเนื้อสีออกสีฟ้าๆนิดๆนะครับผมนะฮะ แต่ว่าก็สวยนะฮะช่วงนี้ก็ขายดีมากนะครับมีมากี่คันนี่ ไม่พอขายเลยนะครับ สีที่ขายดีก็จะเป็นสีขาวนะฮะกับสีฟ้าตัวนี้นะฮะทั้งตัว ABS แล้วก็ ตัว CBS นะฮะสีขาวนี่จะขายดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับว่าสีขาวมีไหมนะฮะต้องจองนะครับแล้วก็จองนี่ก็นานด้วยนะฮะสำหรับ Honda จีออโน่ นี่ขายดีนะฮะสำหรับเครื่อง4วาล์วนะครับ ราคาตอนนี้ก็ 67,900 นะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ